ผมกำลังจะซื้อ nft ตัวแรกในชีวิตของผมนะครับ ก็เลยอยากจะเอาเหมือน process ขั้นตอนในการซื้อ nft เนี่ยอาจเป็นคลิปเพื่อให้คนที่อยากจะมี nft นะครับ เป็นเจ้าของ nft เหมือนกันเนี่ยได้ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ จะได้เห็นว่าเฮ้ยขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ต้องโอนเงินเข้านู่นนี่นั่นยังไงบ้าง ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการซื้อ nft กันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าในอนาคตมีความรู้เรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้รับชมรับฟังเป็นคนแรกๆเลยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการซื้อ nft กันเลยครับ ก็ก่อนจะซื้อนะครับก็เล่าก่อนว่าเรื่องมีอยู่ว่าวันก่อนเนี่ยผมไปเเห็นใน Facebook Page เพื่อนของผมมานะครับเขาชื่อทอยอ่ะเป็นเจ้าของเพจ Data Rocky นะครับที่สอนเรื่อง Data Science เนี่ยเขาเปลี่ยน profile picture ของตัวเองเนี่ยให้เป็นรูปเหมือนคล้ายๆแบบซอมบี้หรือว่า robot อันหนึ่งผมก็เลยรู้สึกเฮ้ยมันน่าสนใจเนี่ยคือเขาก็ซื้อ nft มาใช่ไหมครับผมก็เลยอยากจะลองเอ่อไปศึกษาแล้วก็ซื้อมาเป็นของตัวเองดูบ้างนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยส่องส่องมาหลายเดือนแล้วนะครับว่าเฮ้ยอยากจะลองซื้อ nft สักสักอันสองอันนะครับพอไปดูไอ้ไอ้อะไรนะไอ้ Bored Ape เนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้ยมันแพงเกินไปราคาแพงมากเลย ก็เลยเออลองมาดูตัวนี้นะครับตัวเนี้ยราคามันอาจจะจับต้องได้มากขึ้นหน่อยอ่าซึ่งหน้าตาของ nft ที่ผมมาซื้อเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันอ่าอันนี้เลยนะครับ nft ที่ผมจะซื้อเนี่ยมันมีชื่อว่า nineties Archives นะครับคือตอนแรกพอมันตั้งชื่อว่า nineties Archives ใช่ไหมครับผมก็เลยอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็น nft สำหรับคนที่คนยุค เก้าสิบ หรือเปล่าอ่าแต่พอเข้ามาอ่านดูเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่นะครับคือเขาก็จะมีการผูกเรื่องเล่าบอกเรื่องราวเอาไว้ว่าเฮ้ยอันนี้ครับมันเป็นเรื่องราวของปี สองพันเก้าสิบ นะครับ สองพันเก้าสิบ ที่มันมีนิวเคลียร์เกิดขึ้นในโลกแล้วก็โลกก็เจ๊งหมดเลยนะครับทีนี้เนี่ยเขามีการเอ่อเหมือนตัดต่อ ดี เอ็น เอ อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็พบว่ามีเอ่อเขาเรียกว่า deadbot นะ deadbot สามประเภทที่อยู่รอดได้นะครับ สามถึงสี่ ประเภทที่อยู่รอดได้แบบแรกคือ old school นะครับเป็นเป็นเหมือนคนที่มี ดี เอ็น เอ เหมือนเหมือนแรกเริ่มเดิมทีเหมือนมนุษย์เลยนะครับแล้วก็มีซอมบี้นะครับที่กลายเป็นซอมบี้อย่างที่เรารู้จักกันนะครับแล้วก็มีไซบอร์กนะครับเป็นหุ่นยนต์แล้วก็สุดท้ายคือ undefined ที่ไม่รู้ว่าไอ้ส่วนผสมของ ดี เอ็น เอ เนี่ยเป็นอะไรบ้างนะครับซึ่งอันนี้คือเป็นเรื่องราวของตัวเอ่อ Deadbot นะครับซึ่งก็คือ nft ที่เราจะมาลองซื้อกันในวันนี้อ่าซึ่งถ้าเกิดลองเข้าไปที่เว็บไซต์ ninety Archive nineties Archives เนี่ยครับดูเนี่ยเขาก็จะมีการเล่าเรื่องราวให้เห็นนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อ Deadbot นะครับ nft พวกนี้นะครับ เราจะได้เหมือน perks หรือว่า offer อะไรพิเศษบ้างนะครับมันก็มีตั้งแต่การที่เราจะเปลี่ยนพวกเสื้อผ้าอัปเกรดตัว Deadbot เราได้ตลอดนะครับหรือว่าจะ access to future nft collection นะครับในอนาคตถ้าเกิดมีเขามี collection อันใหม่เนี่ยครับเราก็จะมีสิทธิ์เข้าถึงหรือว่า give away นะครับอาจจะ random แล้วก็ได้พวกเอ่อ cryptocurrency มาอ่ะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ perks พวกนี้ก็ดีแหละแต่ว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะครับสิ่งที่ผมสนใจเนี่ยคือตัว ตัว Deadbot เองที่ผมคิดว่ามันก็น่าสนใจเออถ้าเกิดสมมติซื้ออันนี้มาใช่ไหมครับเออแล้วก็เอาอันเนี้ยไปเปลี่ยนไปเป็น Profile Picture เนี่ยก็น่าสนใจดี ซึ่งจุดที่เจ๋งอีกอย่างของตัวของตัวไอ้ Project nineties Archives อันนี้แล้วกันนะครับ คือว่าเราสามารถ customize ตัว Deadbot ของเราเองได้ อยากจะให้มันหน้าตาเป็นยังไง ใส่หมวกแบบไหน มี accessory ยังไงเนี่ย เราสามารถ customize นะครับ พอ customize เสร็จตามที่เราพอใจแล้วเราก็ไปกด mint นะครับ ก็คือว่ามันจะส่งเราไปยัง OpenSea เพื่อที่เราจะได้ซื้อไอ้ตัว Deadbot อันนี้ได้นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์เบื้องต้นของตัว Project nineties Archives นะครับที่เดี๋ยวเราจะมาลองซื้อ nft ในวันนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการซื้อนะครับหรือว่าวิธีการตกแต่งตัว Deadbot เนี่ยแล้วก็ไปมิ้นกันจริงๆใน OpenSea กันเลยดีกว่านะครับโอเค ผมขออนุญาตเริ่มจากการที่ไปที่ Research นะครับ อันนี้ผมจะ Customize Deadbot ของผมก่อนก่อนที่ผมจะทำการมิ้นจริงๆ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นตัวเริ่มต้นที่เขาให้มาใช่ไหมครับ แต่ว่าหน้าตาอย่างนี้ผมอาจจะไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็สามารถ customize จะ customize background skin นะครับ ปาก เสื้อผ้าหน้าตาผมเนี่ยได้หมดเลยนะครับ เราสามารถเลือกตรงส่วนนี้ได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลอง customize ให้ดูเลยละกันนะครับอ่า background เนี่ยผมอาจจะลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นๆนะครับ ลองเปลี่ยนสีดู โอ้มีเสียงด้วย ผมมีหลายสีเลย ผมลองเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะกันอ่ะสีเหลืองนะครับ เป็นสี ซี ไอ ของของเว็บไซต์หรือว่าช่อง YouTube ของผมเลยนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดู skin tone กันบ้างอ่า skin tone เนี่ยมันมีให้เลือกหลายแบบ ผมเข้าใจว่าไอแบบพวกเนี้ยมันคือเหมือน old school นะครับ มนุษย์ธรรมดา แต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันกลายเป็นซอมบี้แล้วอ่าเป็นซอมบี้อ่าผมไม่อยากได้ซอมบี้เท่าไหร่นะครับ ผมอาจจะลองเอาเป็นเป็นตัวนี้ละกันอ่าเป็นน่าจะเป็นไซบอร์กตัวนี้เป็นไซบอร์กนะครับ ทีนี้ถัดมาปากอ่าก็เลือกแต่หลายแบบนะครับ ว่าจะเอาหน้าบึ้ง หรือว่าปากแบบซอมบี้ หรือว่าหน้ายิ้มอ่ะก็ทำได้มีหลายแบบเลยนะครับ ผมอาจจะเอาหนวดแล้วกันอ่าเอาหนวดนะครับ อยากจะมีหนวดตอนนี้ก็มีหนวดอยู่นะครับอ่าถัดมาคือเสื้อผ้า เสื้อผ้ามันจะมีเหมือน clothes หนึ่ง clothes สอง clothes สามใช่ไหมครับ คือเหมือนพอเราใส่เสื้อตัวหนึ่งแล้วเราสามารถใส่ชุดคลุมได้อ่ามันก็มีเสื้อผ้าหลายแบบเลยนะครับ คือเสื้อที่ผมเล็งไว้เนี่ยก็อาจจะเป็นเสื้อขาวธรรมดาอ่ะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลย ทีนี้ถัดมาไป clothes สองนะครับ ก็จะดูว่าเราสามารถใส่เสื้ออะไรได้อีกนะครับ มันก็จะมีพวกเสื้อคล้ายๆเสื้อกั๊กนะครับ หรือว่าอันนี้น่าจะเป็นเสื้อสูทอ่ะผมอาจจะเอาเป็นเสื้อสูทอันนี้ละกันนะครับอ่าโอเค ทีนี้โค้ดสามผมขอขอไม่เลือกแล้วกันนะครับ ถัดมาผมผมมีหลายทรงมากเลยนะครับ มีให้เลือกหลายอันมาก คือจะเอาเป็นทรงบ๊อบบ๊อบนิดนึงนะครับ ทรงฟูฟูหรือทรงบ๊อบบ๊อบก็ทำได้นะครับ แต่ว่าผมอาจจะขอเอาแบบ basic แล้วกันนะครับ เป็นเสื้อเป็นผมสีดำผมสีดำทีนี้ถัดมาตานะครับ เราก็สามารถเลือกตาได้หลายแบบ จะเป็นตากลมๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าตา ตีๆแหลมๆคล้ายๆแมวเล็กๆนะครับ ตาสามเหลี่ยมนะครับ หรือว่าจะเป็นตาสีแดงนี่น่ากลัวนิดนึงนะครับ ตาสีไม่รู้เขียวหรือฟ้านะครับ ก็สามารถเลือกได้ หรือว่าจะใส่แว่นตาก็ได้นะครับ มีแว่นให้เลือกหลายแบบเลยนะครับผมอาจจะเหมือนดูๆไว้แล้วว่าผมอาจจะเอาอันนี้อ่าเอาอันนี้นะครับ ทีนี้ถัดมา หูหูหูนะครับ เราสามารถใส่พวกตุ้มหูต่างๆได้นะครับอ่าได้หลายอย่างเลย ผมอาจจะไม่ใส่ละกันปกติไม่ใส่ตุ้มหูอยู่แล้ว หรือว่าอันนี้อะไรวะอันนี้เหมือนกลายเป็นหูเอลฟ์อ่ะหูเอลฟ์หรือว่าบุหรี่ครับปกติไม่สูบนะครับ ก็อาจจะ empty ไปแล้วกัน ถัดมา headwear มันก็จะมีหมวกที่เราใส่ได้ หรือว่า headgear นะครับ เราก็สามารถใส่พวกหน้ากากได้เช่นเดียวกัน หรือว่าใส่แว่น วี อาร์ ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไอ้ส่วนที่เป็น confidential เนี่ยคือเป็นของที่เหมือนเขายังไม่ปล่อยออกมามั้งนะครับ คือถ้าเกิดในอนาคตเขาปล่อยออกมาเนี่ย เราก็อาจสามารถอัปเกรดหรือว่าเปลี่ยนตัวการแต่งตัวแต่งการแต่งกายของ Deadbot เราได้ ถัดมาคือ extra อยากใส่ขาวอยากใส่นก อยาก ใส่อันนี้ไม่รู้อะไรนะครับ ก็สามารถใส่ได้ ผมขอไม่ใส่ละกันอ่ะทีนี้พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราได้ตัว Deadbot ของเราแล้ว เดี๋ยวเราจะกด save อ่ะทีนี้ก่อน save ผมต้อง connect wallet ก่อนนะครับ ซึ่งไอ้ wallet อันนี้เนี่ยครับ เราต้อง connect กับตัว MetaMask นะครับอ่ะ ซึ่งซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนเอ่อตัว wallet ที่เอาไว้ให้เราใช้เก็บตัวพวกคริปโตของเรานะครับ รวมถึงเอาอันเนี้ยไปใช้งานที่ไหนก็ได้นะครับ คิดง่ายๆว่าไอ้ตัว MetaMask เนี่ยเหมือนเอ่อเหมือนบัญชีธนาคารของเราอะประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ผม sign in ไว้นะครับ คือผมผมมีตัว account อยู่แล้ว ทีนี้ผมกด save อ่า ผมก็อาจจะเลือกเป็นเอ่อสล็อตเบอร์สองแล้วกันที่ผมเซฟไว้อ่า อ่าเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับเซฟเรียบร้อยแล้ว ถัดมาเดี๋ยวผมจะเริ่มไปทำการมิ้นจริง ๆ แล้วนะครับ ก็คือว่าจะไปซื้อ nft เนี่ยเป็นเหมือนในหนึ่งใน Art Collection ที่ผมมี ทีนี้ก่อนที่ผมจะไปซื้อเนี่ยผมเข้าใจว่าเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะเออโอเคผมกลับไปที่ Home แล้วผมก็จะกด มิ้นอ่ะ นะครับจริงๆบอกก่อนว่าทางทางทางทีม nineties Archive เนี่ยเขาก็จะมีเอ่อเดี๋ยวขอ back ไปก่อน เขาจะมีเหมือน OpenSea ของตัวเองเหมือนกันตรงส่วนนี้นะครับ ที่มันจะมีเหมือนบอทที่ทำถูกทำการ Deadbot ที่ถูกมิ้นแล้วเนี่ยมาเก็บไว้ในนี้มากมายหลากหลายเลยนะครับ ลองไปไล่ดูได้ นะครับ ซึ่งอันนี้เราจะไปไปซื้อจากเขาก็ได้นะไปไป bid ไปอะไรเงี้ยกับเขาก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากจะได้ตัว Deadbot เนี่ยเป็นของตัวเองอ่าผมก็จะทำการมิ้น ทีนี้พอผมจะมิ้นใช่ไหมครับ คือไม่รู้ทำไมมันต้อง connect wallet อีกทีอ่ะเดี๋ยว connect ก่อน ทีนี้ก่อนที่ผมจะทำการ mint connect เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ ทีนี้ผมได้แล้วว่าผมจะเอาตัวสล็อตเบอร์สองนะครับ ผมจะซื้อตัว Deadbot เบอร์ สอง ของผมตัวนี้ ผม select อ่าซึ่งค่ามิ้นของ Deadbot อันนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่จุดศูนย์หก ETH นะครับจุดศูนย์หก Ethereum เดี๋ยวลอง convert เป็นไทยบาทให้ดูว่าเท่าไหร่นะครับอ่ะสมมุติว่า ศูนย์จุดศูนย์หก Ethereum ใช่ไหมครับ จะตกอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทอ่ะอันนี้ราคาพอพอสมเหตุสมผลพอสู้ได้หน่อยนะครับ ไปดูไอของ Bored Ape เนี่ยมีหลายตัวที่แพงมากเลยอ่าอันนี้เป็นอันที่ราคาโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเริ่มเริ่มเริ่มมิ้นเลยแล้วกันนะครับ กับ Deadbot ตัวนี้ของผมอ่าเดี๋ยวผมกดมิ้นแล้วนะอ่าปุ๊บไปเอาโอเค <laughs> ยังไม่มีตังค์ยังไม่มีตังค์ใน MetaMask นะครับ โอเค ขั้นถัดมาที่ผมต้องทำเนี่ย คือผมอาจจะต้องไป transfer ตัวตัว Ethereum เนี่ยที่ที่เหมือนอยู่ใน Account Crypto ของผมเนี่ยที่ในประเทศไทยผมใช้ Bitkub อยู่เนี่ยเข้าไปที่ตัว OpenSea ก่อนนะครับอ่าเข้าใจว่าน่าจะเป็น OpenSea นะ เดี๋ยวขออนุญาตลอง back กลับไปโอเค เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตไป อ๋อ ไม่ใช่ OpenSea โทษทีครับ เป็น MetaMask อ่าเป็น MetaMask นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยไอตัว MetaMask เนี่ยเราต้อง install install มันเข้าเข้าเบราว์เซอร์ของเรา อย่างอันเนี้ยผมใช้เบราว์เซอร์ชื่อ Brave อยู่ใช่ไหมครับ คือถ้าเกิดคุณใช้พวก Chrome หรือตัวอื่นเนี่ย มันก็สามารถทำได้ เข้าใจว่ามันสามารถ install ได้ประมาณ สามสี่ เบราว์เซอร์นะครับ ทีนี้เนี่ยผมมีอยู่ศูนย์ Ethereum ผมต้องทำการส่งตัวเงินเนี่ยครับ ตัว Ethereum เนี่ยจาก Account ตัว Bitkub ของผมเนี่ยเข้าไปก่อนนะครับ ผมก็จะกดตัวที่เป็นน่าจะเป็น buy อ่ะแล้วทีนี้ผมจะคลิกว่า directly deposit ether นะครับ แล้วก็ view account ทีนี้ผมก็จะ copy address ของผมอ่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับที่อยู่ของผมเนี่ยที่ทำการเหมือนรับเงินส่งเงินมานะครับ พอผม copy มาแล้วเนี่ย ผมก็จะเข้าไปที่ account Bitkub ของผมนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ wallet อ่าแล้วก็เลือกที่ Ethereum นะครับ แล้วก็ถอน ถอนเอ่อแล้วก็ไอ้ address ผู้รับเนี่ย ผมก็จะเอาไอ้ที่ผม copy เอาเอาไว้เนี่ยครับ เข้ามาวางไว้นะครับอ่าเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เอ่อเมื่อกี้เมื่อกี้ค่าค่ามินมัน ศูนย์จุดศูนย์หก Ethereum ใช่ไหม ผมก็จะเลือกเอ่อสัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วกัน <laughs> มาเก็บไว้นะครับ Ethereum อ่าโดยที่การที่ผมจะ transfer จาก Bitkub เนี่ย ผมจะต้องทำ two factor authent ด้วย ซึ่งผมก็ใช้แอป Authenticator อยู่นะ ผมใช้ของ LastPass อยู่ ผมก็จะ copy ไอตัว ตัว password อันเนี้ยที่เป็นมันจะ reset ทุกๆทุกๆสิบ ยี่สิบวิเนี่ยเข้ามา paste ใส่ตรงส่วนนี้ อ่า มีค่าธรรมเนียมด้วยนะ ค่าธรรมเนียมของตัว อ๋อ จริงๆแป๊บหนึ่งนะ คือถ้าเกิด ศูนย์จุดศูนย์ โอเค ค่าธรรมเนียม เดี๋ยวผมผมโอนเผื่อดีกว่านิดนึง ผมเป็นจุดศูนย์เก้าดีกว่า เผื่อไม่พอนะครับเอ่อมันจะมีค่าธรรมเนียมในการโอนไปอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสองห้า Ethereum นะครับ ประมาณ หกร้อย กว่าบาทก็แพงอยู่เหมือนกันนะ ทีนี้ผมจะกดยืนยันการถอนละ ยืนยันการถอนปุ๊บ อ่ะภายหลัง แล้วก็โอเคเขาจะให้ผม confirm โอเคผมกดยืนยัน โอเค ต้องมี password ยืนยันด้วยนะครับอืม จำจำจำเบอร์เองไม่ได้ก่อน โอเค โอเค อ่า ทีนี้กด submit โอเค แล้วเดี๋ยวผมต้องไปเช็คอีเมลยืนยันการถอน นะครับ security เยอะดีมากเลย อ่า โอเค ยืนยันการถอน แล้วผมก็จะกด ยืนยัน โอเค โอเค เข้าใจว่าตอนนี้เดี๋ยวตัวเอ่อ Ethereum เนี่ยน่าจะเข้ามาใน wallet ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเช็คดูอีกทีว่ามันเข้ามาหรือยัง โอเค เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับว่าตัวเงินเนี่ยเข้า MetaMask ผมแล้วหรือยังนะครับอ่า อ่าอันนี้เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วที่จุดศูนย์ แปดสามเจ็ด Ethereum นะครับ ตีเป็นเงิน ยู เอส ดี กลมๆเนี่ย สองร้อยห้าสิบหกจุดแปดสาม ไม่กลมสิอันนี้ สองร้อยห้าสิบหกจุดแปดสาม ยู เอส ดี นะครับ ทีนี้ก็คือว่าผมเนี่ยมีเงินในกระเป๋าตังค์ผมและที่ผมจะพร้อมซื้อตัว nft แหละ จะพร้อม mint nft แหละ ทีนี้ผมจะกลับไปที่ตัวเอ่อ ไอ้ ninety Archive ของผมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตัวบอทผมก่อนนะแป๊บนึงอ่ะโอเคบอทตัวนี้ โอ้ยผิดแป๊บนึงนะ โอเค อันนี้คือบอทบอทของผมเนอะอ่า ทีนี้ขออนุญาตลืมไปขอกลับไปที่ home แล้วกัน แล้วก็กดมิ้นอ่า จะทำการ mint bot แล้ว ทีนี้ผมจะเลือกเอ่อสล็อตสองเอ๊ต้อง login wallet อีกทีหนึ่ง connect แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค โอเค connect wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เงินก็มีในตัว MetaMask เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะกด select อันนี้เลยนะ ปึ๊บ อ่ะแล้วก็จะทำการ mint ศูนย์จุดศูนย์หก Ethereum แล้ว รู้สึกเป็นเหมือน moment ประวัติศาสตร์เหมือนกันที่เราจะกลายเป็นเจ้าของ nft ของตัวเองสักที ก็เดี๋ยวเช็คที่ดีอีกทีนิดนึงนะว่าโอเคตตัวบอทที่อยากได้เนี่ยเป็นประมาณนี้ไหม โอเค เสื้อผ้าหน้าผมพร้อม ทีนี้ผมจะกด mint mint dead bot แล้วนะ ตื่นเต้น <laughs> โอเค เอาแล้วนะ โอเค มันก็จะบอกว่าจะจะคิดเงิน โอเค มันจะ เออเขาจะคิดเงินผมเนี่ย เขาจะคิดคิดผมเนี่ย ค่ามินเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หก ใช่ไหมครับ ทีนี้มันจะมีตัว gas fee อีกอ่ะ gas fee เหมือนเป็นค่าตงอ่ะ ค่าค่า transaction fee ที่เขาจะคิดเงินเรา อันนี้เขาจะคิดค่า transaction fee โอ้ยทำไมมันแพงขึ้นนะอยู่เมื่อกี้เป็น สี่สิบเอ็ด เหรียญอยู่เลย รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งดูว่ามันจะลงมาหรือเปล่า <laughs> จะถูกลงหรือเปล่า ไม่ถูกลงอ่ะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อซื้อเลยก็ได้นะครับ total ของผมเนี่ย ผมต้องจ่ายค่ามินใช่ไหมครับ ศูนย์จุดศูนย์หก บวกกับค่าแก๊สอีกเอ่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า Ethereum อ่ะก็เดี๋ยวผมจะรวมเป็นรวมเป็นทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า ตีกลมๆเนี่ยน่าจะเป็น เฮ้ย ถูกลงแล้ว รีบกดซื้อเลยดีกว่านะครับ เป็น หกพัน กว่าบาท อ่ะ ผมกดซื้อแล้วนะ กดมินแล้วอ่ะเดี๋ยวลองดูกัน เหมือนตัว Deadbot ผมเนี่ยกำลังน่าจะกำลังถูกสร้างอยู่ อ่ารอแป๊บหนึ่งอ่าอ๋อไม่ถูกสร้างเขาใช้คำว่าถูกชุบชีวิตอ่าถูกชุบชีวิต โอเค แล้วยังไงต่ออ่ะ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวต้องขอไปดูที่ OpenSea ตัวเองก่อนนะว่า ว่ามันเข้ามาแล้วหรือยังเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอ่ะรอแป๊บหนึ่งเขาน่าจะกำลังกำลังฟื้นคืนชีพ Deadbot ของผมอยู่อ่าดูซิดูซิโอเครอสร้างอยู่รอสร้างอยู่อ่ะเพื่ออ่าระหว่างรอแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาตเซฟรูปภาพอันนี้มาทำเป็น profile picture ของผมใน OpenSea ก่อนนะครับเป็นการเปิดศักราชใหม่อ่าเดี๋ยวเซฟไว้ที่ Desktop แล้วกันอ่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ของ <laughs> ของผมเองโอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนกันนะเอ้ยห้ามปิดห้ามปิดเดี๋ยวก่อนไปในนี้ก่อนโอเคไปที่โปรไฟล์ไปที่โปรไฟล์แล้วก็เปลี่ยนรูปเปลี่ยนยังไงวะโอเคนี่อันนี้อันนี้อันนี้อ่ามาละใส่อินก่อนอ่ะระวังรออ่ะตอนนี้โปรโปรไฟล์ผมเนี่ยก็จะเป็นตัวตัว Deadbot ของผมเนี่ยที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาโดยสมบูรณ์แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เป็นเจ้าของ nft ตัวนี้นะของ Deadbot หนึ่งศูนย์เก้าเก้า นี่เลยนะครับหลังจากที่เราทำการซื้อ nft มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราต้องประกาศให้โลกรู้ว่าเราเป็นเจ้าของ nft แล้วอ่าผมก็เลยเอาตัวไอ้ Deadbot ของผมเนี่ยเข้ามาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์บน Facebook ของผมนะครับอ่าอันนี้คร่าวๆเป็นประมาณนี้เดี๋ยวจะลองไปเปลี่ยนในที่อื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับอันนี้ก็ประมาณนี้ละกันอันนี้คือขั้นตอนในการ ซื้อ nft นะครับบน OpenSea MetaMask ของ nineties Archives นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ถ้าใครที่อยากจะมี Deadbot หน้าตา สวยๆ หรือประหลาดๆ หรือเจ๋งๆ ของตัวเองเนี่ยก็ลองไปดูของทาง nineties Archives ได้นะครับ ผมว่าเขาก็ดีไซน์ nft ออกมาได้อย่างน่าสนใจจนผมเนี่ยต้องเข้าไปซื้อเลยครับ และนี่คือการซื้อ nft ตัวแรกของผมนะครับ ซึ่ง nft ตัวนี้เป็น Deadbot ของเอ่อเว็บไซต์ที่ชื่อว่า nineties Archives นะครับ ก็ก่อนจะจบกันไปนะครับ ก็ขอบคุณทาง แอด Toy จากเพจ Data Rocky อีกครั้งนะครับ ที่ให้แรงบันดาลใจในการซื้อ nft ตัวนี้ของผมนะครับ ใครที่สนใจเรื่อง Data Science นะครับ ไปติดตาม แอด Toy ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าคุณชอบ ตัวที่ผมแชร์ในวันนี้นะครับเรื่อง nft นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนช่องของผมไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าในอนาคตถ้าเกิดผมมีคอนเทนต์ดีๆตัวใหม่เนี่ยหรือว่าผมซื้อ nft ตัวใหม่เนี่ยคุณจะได้รับชมรับฟังเป็นคนแรกๆเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ